มหาเฮงถ่ายทอดสดก็ดี หรือว่าไลฟ์สดก็ดี ได้ร่วมอนุโมทนาส่วนบุญกุศล มีน้ำ มีจตุปัจจัย หรือเงินทอง
ดอกไม้ธูป
ดอกไม้ธูปเทียน ตลอดถึงทั้งพลังแสงพระอาทิตย์ ทุก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่ได้รับชมรับฟังอยู่ก็ดีก็ขออำนวยอวยพร ให้มั่งมีสีสุข มีความสุขอย่างมั่นคง อย่าคลอนแคลน และอย่าไปสงสัยและอย่าไปลังเล ถ้าคิดสิ่งใดที่มันมั่นคง รีบทำเสีย ถ้าเราคิดได้แล้วเราไม่ทำมันจะเสียใจ คำว่าเสียใจก็คือความผิดหวัง ถ้าไม่ผิดหวังก็ไม่เสียใจ คนเรามันมีสองอย่างผิดหวังกับสมหวัง มันมีอยู่สองอย่างสองประการ ดังนั้นปู่ขออำนวยอวยพร ให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ได้สมหวังสมความปรารถนา ทุกทุกครั้งทุกทุกงวดต่อไปข้างหน้าอย่าผิดหวัง จงสมหวังตั้งแต่งวดนี้ตลอดไปค่ะ นิมนต์ให้มาประดับปฏิปสถาน ส่งดวงจิต ดวงใจ ส่งดวงบารมี ให้มาถึงยังบังจกหลอก ยามผู้ข้าได้กล่าวเอิ้นถึง ได้จุดธูปจุดเทียน ขอให้กลิ่นธูปกลิ่นเทียนเป็นสื่อสัญญาณ ให้ปู่ย่า ย่าซ้อก็ดี เจ้าแม่ตะเคียนก็ดี ขอให้มาในเมื่อลูกหลานได้จุดธูปจุดเทียน ผู้หนึ่งผู้ใดต้องการความประสงค์ก็ขอให้มาเน้อเจ้าค่ะ ขออาราธนานิมนต์เจ้าค่ะขออนุญาตปู่ฤาษี ขออนุญาตปู่ตาพระขาว ขออนุญาตภูมิสถานเทวบุตรเทวดา เจ้าภูมิเจ้าที่วังจกหลอก จงเข้ามาสู่สถิต ในดวงจิตในดวงใจของผู้ข้าณกาลบัดนี้ก็ข้าเทิน
ครับผมเนาะ เป็นแนวครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อ
ปู่บ่จ้า
อืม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 
ปู่หยังจ้าชื่อปู่ ปู่ฤาษีหรือบ่จ้า
อืม
เออเออเออ
โอ้หลวงปู่มาแล้วบ่จ้า
เออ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 
โอ้จ้า
เออ
โอ้อันอันยกอันนั้นถวายให้ปู่นั่นไหมจ้า
เอาไว้บ่ปู
เออเออเออ
เอาสาธุค่ะ หมากน้ำนะปูหมากก็มาปู
มากมากมากเออมากมาก
มากก็มาแล้วครับ
สาธุค่ะ
จานลมนะพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ปู
น้ำน้ำมาจ้าน้ำ
น้ำเอาน้ำ
อืม มีแต่หมักน้ำบ่มีเนาะ
หมากเอาเอาหมากออกก่อนปูค่ะเอาหมากออกก่อนเอาน้ำก่อนนะปูป่าโทษ
อืมอืม
อืม หมากก็มาแล้วนะคะวันนี้
อ่า
ครับผม
โอ
โอ้
้
มากมาก
เย็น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 
เย็นไหน
อืม
อืม
โอ้หมัก อายุเนี่ยมันจมด้วย
อืม
จมไหมอู้เคี้ยวหมากอีกแล้วเคี้ยวหมากอีกแล้ว
อืมเคี้ยวหมากอีกแล้ว
<laughs> ว่าบ่มากก็ถามหาเดี๋ยวป่วย เนาะ
อืม
เมื่อนั้นเตรียมว่าหั่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่พลาดแท้
ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อมีแนวทางนำมาหาเฮงมือนี่
ครับผมเดี๋ยวมีแนวทางเนาะ
แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไม่มี
บ่รู้ว่า
ต้องรอ
ปู่เพิ่นสิให้บ่
ปู แมน
เพิ่นให้มาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่าสามตัวแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
เนาะ
หรือปูอยากมายาม
ครับผมหรือว่าปู่จะมาเน้นมา
อ่าก็รอติดตามไปด้วยกัน
มาเน้นมาย้ำให้บ่สำหรับ เนาะ
อยากเคี้ยวหมากเว้ยเลยมา
โอ้อยากเขี่ยวหมากหลายก็เลยต้องมาเพิ่
โอ้ปู่อยากเที่ยวมาก
เบิ่งเนาะเบิ่งอยู่บนภูน่ะเบิ่งเลยจะมา
นว่า
อืม
เนาะ
โอ้ทาข้ามหมาก
อืม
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 <laughs> มื้อนี้เป็นยังไงปูหมากแซ่บบ่
อืม
โอ้แซ่บ
ครับครับคือเก่า
โอ้แซ่บคือเก่า
อืม
อืม
เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้อง
อ่าพิจารณา
ปูกำลังเอ่อ เคี่ยวหมากอยู่เนาะ
อืม
ภาษา บ้านเฮา สำหรับตัวที่ปู่เพิ่นเขียนให้ต่องวดได้พี่น้องเด้อก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ ถ้าปัญหากันไปตีเอาเนาะ
อืม
เก่าปุ่มของเก่าปุ่มอิหยังจังซี่ล่ะพี่น้องตาปู่เพิ่นก็เขียนให้แล้ว เนาะปู่เพิ่นเขียนให้ต่องวดได้พี่น้องเด้อเพิ่นเขียนให้ต่องวดก็คือตัวนี้
อืม
เนาะแต่ถ้าก็อย่าลืมตัดนะพี่น้องเด้อ
ของวดละไม้เนาะ อืม
ปู่อ่าเก่าปุ่มเก่าอันนั้นจังซี่ล่ะพี่น้องตัดเรียนเอา
อืม
เนาะ
ต้องรอเบิ่งมือนี่ปู่สิว่าจังไดนะมาเองเนาะ
อ่า ที่สำคัญปูว่าเก่า อยู่ท้าย เนาะสำหรับหกกับศูนย์นี่ก็ รอเบิ่ง ซับไปเอาพี่น้องซับเอา ครับผมเนาะสำหรับเลขทูปก็
แปดเก้าแปด
แปด เก้าแปดเนาะสำหรับ
เลขทูบวันนี้นะคะ
เนาะ
จุดมือนี่แหละค่ะพี่น้องที่สี่
จุดมื้อนี้ครับ
แปดเก้าแปดนะคะเลขทูบจุดวันนี้
พี่น้องว่าแม่พี่น้องผู้ใดก็จดไว้บันทึกไว้ได้อพี่น้องเด้ออย่าให้พลาดคืองวดที่ผ่านมา
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาปูเขียนให้ศูนย์แปดเนาะ
อืม
แล้วก็ปริศนากันไห
ให้สาม
สามไหพี่น้องโอ้ยเนาะ
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างผู้ใดผู้ใดก็ได้
อืมแม่นแม่นแม่นให้สามให้นี่
แต่งวด งวดนี้ก็ รอติดตาม
โอ้จับจับ
แซ่บปะปู
จับ
เลขทูปเอาไปเสี่ยงต่างประเทศก็ได้นะครับได้สำหรับมื้อนี้ครับ
เนี่ยจุดวันนี้แหละค่ะ
ครับผม
ของปู่ยังอยู่เหมือนเดิมมันนะ
โอ
อื้ม
ติปูเขียนให้เมื่อนั้นติปู
อืมอืมคือมาคืนนั่นแหละคืนนั้นก็สำคัญเฝ้ามาก็เฝ้าไปด้วย
โอ้ปูฝ้าวมา
<laughs> โอ้ปู
อืม
ปูเฝ้าไป สวดมนต์
อืม
มาคำคำเนาะ
เดี๋ยวตอนนู้นล่ะตาผ้าขาวเราว่าจะให้
อืม
ก็ตอนมี ตอนนั้นละ ใกล้ๆนั่นตาพระขาวจะมาให้
โอ้ครับผม
อันนี้มันเป็นของปู่
โอ้ของปู
ทุกครั้งมันบ่มีผู้ถามว่าเป็นผู้ใดมา
อ
อืมื
ม
อืม เข้าใจบ่
ครับผม
มันอยู่นี่มันจะมีสองหนึ่ง ปู แล้วก็ตาผ้าขาว
โอ้ตาปลาขาว
อืม มันจะมีสองคน อยู่ ให้บอก
อืม
ครับผม
แรกๆนะมันเป็นของปูมัด
อืม
ไหสามไหก็ของปู
อืม
ไอ้ที่เขียนให้ก็ปูว่าจะลงยันถ้าลงยันนี่คือของปู
โอ้ครับผม
อืม
ตาผ้าขาวบ่ลงยันสังเกตเบิ่ง
อืม
อืมลูกบ่ได้เบิ่งอย่างนั้น
อื
อืม
ม โอ้แล้วบัดนี้ปู่
จำไว้นะว่าหนึ่งของปูจะลงคาถา แล้วจะมี
ครับผม
มีลงยันควบคุมไว้ให้
ปู่ฤาษีจะมีลงยันต์โอ้
ถูกเลย
เออกำกับไว้เรื่อย
อืม กำกับเออปูนั่นยังจำได้ปูจะว่ากำกับให้ละ
อืม
อืม กำกับนี่คือว่าต้องให้อยู่ ถ้าหลังๆมานี่ ปูว่าเออแบ่งกัน ตาผ้าขาวก็อยากมาลงก็เลยปล่อยให้ตาผ้าขาวลง
อืม
ว่าไม่เล็กปูอย่าเข้าใจว่าเป็นเหล็กปู
อ๋อ
อันนั้นเป็นของตาผ้าขาวตาภูมิเขา
อ๋อ
ตาพุ่มนะครับเนาะ
อืม
ปู่พุ่มที่ว่างจอกหลอกบ่ปู่
อืมบอ
อ๋อ
ตาภูมิคือภูมิตาผ้าขาวเขาอยู่ภูวังงาม
โอ
อื้ม
อืมแต่เขาได้มานี่ประจำ สมัยไหนก็มาประจำ
อืมครับ
เข้าใจแล้วบ่
ครับผม
หนึ่งของปู่จะต้องลงของไว้เขียนยันไว้กำกับไว้เสกเป่าอ้อมไว้หมด
อืม
อันนั้นของปู่ แต่บาทสุดท้ายนั่นจะเป็นของตาผ้าขาวนะบัด
ครับผม แต่ของปูยังอยู่คือเก่านะปูเนาะ
เออของปู่คือปู่อยู่คือเก่า
ที่ปูลงกำกับไว้มื้อนั้น
นะ
อืม
ต้องจำของอีนางนั่นก็เป็นอีกต่างหากที่มันมาใหม่เนี่ยมันมาเที่ยวหาปู่
อืม
มันมาอยู่ วันนี้ก็มาวันนี้
ครับ
อืม
ของนางนั่นก็ต่างหากนะ
อืม
ของปู่ก็เหมือนเดิมอันเก่าอยู่ ปู่จะบอกแต่สามโตนี่นะ
อืม เอาตรงๆเลยนะปูเนาะ
เอาแค่นั้นนะ
หรือ
ของปู่ บอกแล้วให้แล้วคือเท่าเก่า ยังเก่า
คือเก่า
คือเก่า
อืม
ถ้าคือใหม่นี่เป็นของคนอื่นเขา ให้ระวังนี่นะ
นอนเลยปู่
เก้ากำคำเก้าปุ่มนี่นะ
ให้ระวังเก้าปุ่ม
อืม
อืมระวังเก้าปุ่มจะเคาะหัวเจ้าของ
อืม เนี่ย
ปุ่ม โอ
อืม
้
ก็ให้ระวังเอาพี่น้องเก่าปุ่มเก่าอันนี้เนาะ
อืม
ก็ตัดตัดเอาเนี่ยพี่น้องเด้อ เนาะ
วันนี้ก็ให้ประสบผลสำเร็จเนอะ
ครับผม
ให้สมหวัง สมมักสมสิ่งต้องการ ก็ระวังอย่างของปู่น่ะปู่มาปุ๊บเนี่ยปู่บัวแพงปู่ให้ไปเลย
อืม
แล้วแต่บุญไผบุญมันเนาะ
อืม
บุญไผบุญมัน ตั้งเอาเอง คิดเอาเอง ตั้งใจเอาเอง คนอื่นบังคับให้บ่ได้หรอก เอาเอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะบ่มักเนาะก็บ่เอาหรอกบ้านี้
ครับผม ตัวตัวปูเขียนให้ละครับคันว่าอยู่ก็คืออยู่ล่ะปู เนาะ
แต่ถ้ามาวันหลังมันเป็นของตาผ้าขาวเนอะ
โอ
ครับผม
้
อืมอยากเอาอยู่บ่ล่ะ
อืมอยากได้อยู่ละปู
อืม อืม
อืม
หรือเจ้าพ่อปูยังเก่าบ่
อืมให้คัดปู
ตาปลาขาวไปอยากมาบ่ปูมื้อนี่
คัดปูให้แม่นก็อยากได้ของปูแหละ
บ่บ่มาบ่ถึงเวรเราบ่มา
ยังไม่ถึงเวลา
อืม
เอา
คัดปูให้แม่นคือจังงวดว่าหันก็ห่วยอยากได้อยู่แล้วปูสองตัวก็ได้
อืม
อืม
หรือว่าสิให้ตัวเก่านี่ก็บ่เป็นหยังปู
ได้ อืม บ่เปลี่ยนหรอกของปู่
โอ้ของปูบ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะ ตรงๆเลยเนาะปู
อืม
โอ้
ตรงๆเลยนะฮะ
สามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อบานนี่ อ่าไปอยากเลย
เดี๋ยวถ้าฟังข่าวของตาผ้าขาวหรอก
โอ้
อืม เราเราไปด้วยเราไปนู่นไปนี่เราไปฟังเขา
โอ้ เราไปสืบ
เราไปฟัง
ไปเที่ยว
เราไปสืบเสาะมา
อืม
โอ้
เอา
บางทีเราก็ไปนู่น
เออ
ถ้าเห็นเขาไปเอาเลขหลายๆเราก็ไปส่องเบิ่งกันนะ
โอ
เออ
อืมสะพายถุงย่ามขาวน้อยๆแผ่แว่แผ่แว่
้
<laughs>
ตัวปิวแคมแคมไปละ
เออ
บอกว่าอย่าไปอย่าไป เราก็ไปฟังเขาก่อนนะ ไปฟังก็มาเว้าให้ฟังอย่างนี้นะ
ครับผม
อืม
ปู่บ่ให้ไปเนอะปู่บ่ไป
ยังอีกแล้วปู
อ้าว จะให้พรรุ่นมัน
รับพรนะ
เคี้ยวหมากแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
เอาครับ อืมเอาครับผมเนาะตามนั้นล่ะ
แซ่บอีหลี แซ่บคักคัก
นะครับผม
อืม
สุขใด ก็บ่เท่าสุขใจ
อืม
ทุกข์ใดก็ไม่เท่ากับทุกข์ใจ โลภอะไร ก็ไม่เท่ากับความหลง โลภว่าเท่าความหลง บ่แม่นตัวเดียวกันเลยแยกออก
อ๋อ
โลภ ก็บ่เท่ากับความหลง จำไว้มีอยู่สองอย่าง มีอยู่สองประการ รักใดก็ไม่เท่ากับพ่อแม่รักลูก รู้จักไหม
ครับผม
บ่ได้สอนเล่าสู่ฟัง ทุกใด พ่อแม่นี่จะทุกข์ยิ่งกว่าลูก ดังนั้น ลูกหลานทุกคนเนอะ เบื้องบนสูงสุดเขาก็ทุกข์ เบื้องล่างต่ำสุดก็ทุกข์ เดี๋ยวนี้โลกมนุษย์มันวุ่นวาย วุ่นวายเดือดร้อนฮอดเทพ ฮอดเทวดา เดี๋ยวนี้เทวดาก็ทุกข์ก็วุ่นวายเหมือนกัน เดี๋ยวผู้นั้นก็เอื้อนผู้นี้ก็เอื้อนผู้นี้ก็เชิญผู้นั้นก็เชิญ
ครับผม
อืมมันเลยวุ่นวายมันอืม ดังนั้นก็ให้ลูกหลานทุกคนทุกผู้ทุกนามที่สมมุติว่าเป็นคนนี่นะสมมุติกัน เทพเทวดาก็สมมุติเทพสมมุติสงฆ์ ฝ่ายพระ ดังนั้นเราเกิดมามันล้วนแต่สมมุติเนอะ มันบ่มีอะไรจริง จีรังและยั่งยืน ขออำนวยอวยพรให้ลูกหลาน มีความ จีรังและยั่งยืนก็คือบุญกับบาป ขอให้รับส่วนบุญไปอันนี้จีรังยั่งยืน บุญ บ่หายไปไหนติดตามตัวตนไปในภายภาคหน้า หลับตื่นนอนอยู่กับเราหมดบุญ ถ้า บาปก็อยู่กับเราหมด นั่งนอนเดินยืน ยุคนี้นี่ขอให้ ยึดเอาความดีความงาม ก็มีสองอย่างความดีกับความงามอีกอธิบายบ่จบ
ครับผม
ดังนั้นก็จะอำนวยอวยพรให้ มีความสุขความเจริญอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลังเทิน
สาธุสาธุสาธ
สาธุครับผมเนาะ
ุ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ปูนั่งย่ำ
บ่
คือเก่านั่น
เน้นตัวเก่าคืออยู่คือเก่า
คือเก่า
สามตัวคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ ตากะพิจารณาเบิ่งเอา
อ่าพิจารณาดู
อ่าครับ
เดี๋ยวหมากเลยอ่ะ
เรื่องมาอีก
<laughs> เขี้ยวมากอีกแล้วครับผมเนาะ
โอ้ ย
อืม
อ่าเป็นแนวทางฝาก
วันก่อนก็จมให้อัน
อ่า
อืม
มหาเฮงบอกเอาหมักมาให้ว่างั้น
อืม
อืม
นั่นบ่ถามหาหมักดิ
ครับผมบ่มีมากก็ถามหา ครับ
มีหมักมันก็ได้เคี้ยวเองนี่เนาะ
<laughs>
ปากแตงใจไว
เออ
เออ
แดงบ่
ครับผม
เออ
โอ้ยมันเป็นแต่อายเดาบ่อยากเคี้ยวหมากนี่บุหรี่อย่าง
<laughs>
เออ
นี้บ่อยากสูบ
เออพ่อเพิ่นว่าบ่อยากเที่ยวแต่ว่าปู่มาเพิ่นถามหาเฮงใดล่ะบาดพี่น้อง
อืม อืม เออ
เอฟ ซี
<laughs> แขวแห้งบ่ดีสิว่าดีดิ
เขียวเฮงพอดี
ได้ใหม่บ่เหล็ก
คือเก่า
มีตัวใหม่บ่
ตัวเก่าอะครับเพิ่นย้ำให้ตัวเก่า
ฮะ
แม่น
ของปูตัวเก่าเนาะ
ปู่ฤาษีว่าซั่นนี่เพิ่นว่า
ของปู่ฤาษีตัวเก่ากับกับยันไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
แต่ปู่ผ้าขาวก็อยากจะมาอยู่ต้องรอยังไม่ถึงเวลามา
อ่า ต้องรอปู่ผาขาวเพิ่นสิมาให้ตัวใดอีก
เพิ่นไปหาเมืองอยู่
ครับ <laughs> เบิ่งเพิ่นไปหาสอดจ้องอยู่
อืม
ไปสอดส่อง
เออเพิ่นเพิ่นสิมาให้สองตัวก็บ่จัก
เออ
เนาะแต่ว่าปู่ฤาษีเพิ่นให้มาก็คือตัวเก่าแต่ว่าอย่าลืมกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เออ
อ่า กลับเอาแต่ว่าก็เน้นตรงๆไปโลดแอดมินว่าเนาะปูปูว่าอยู่คือเก่า
อืม อยู่
บ่
อยู่หม่องเก่า
คือเก่า
บ่บ่มีเปลี่ยนแปลงเลยดิ
บ่เปลี่ยนแปลงครับเนาะ
แต่ปูนี่ชอบ เป็นอย่างนั้นนะเนาะรอบก่อนรอบแรกก็เป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม
อืม
เอามันมาสององค์เด็ปู
อืม
อย่างอย่างวันนี้ปู่ผาขาวพุทธท่านได้มา
เออ ปูผาขาวเป็นสิมาให้อยู่รอบหลังว่าว่าซั่นครับ
อืม
ต้องรอติดตามดู
อืม ต้องรอติดตามเนาะ แต่ว่าเขาปู่ฤาษีนี่เพิ่นก็เคยให้จังซี่ละเนาะตัวเก่าคือเก่าพี่น้อง
แม่น
เอา
สำหรับเลขธูปจุดวันนี้เรามาเองเนาะ
เลขธูปครับผมเนาะ
แปดเก้าแปด
อ่าเลขธูปแปดเก้าแปดเนาะ
อืม
แปดเก้าแปดนะคะธูปจุดวันนี้
อืม
อืม
แต่แต่ก็ใกล้เคียงกับปู่ฤาษีอยู่เนาะ
อืม
อืม
แต่ปู่ว่าดีบ่เลขรอบแรก
อยู่คือเก่าครับดีดีอยู่ครับ
อยู่คือเก่า
ดีอยู่บ่เปลี่ยนเลย
นี่คือปู่ฤาษีป่าสังรวยเด้อค่ะเด้อ
บ่เปลี่ยนครับ ปูว่าบ่เปลี่ยนแต่ว่าเฮาสิเปลี่ยนเอาบ่เท่านั้นล่ะ เฮาสิซับศูนย์เอามาใส่ ก็พิจารณาเบิ่ง
อ่าคุณ เอฟซีพิมพ์มันที่ให้ฟอร์มคุณ
เนาะแต่ว่า
จ้า
อืม
ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะผู้ติดตาม
เออ
อ่า
อืม
เห็นแนวทางแล้วก็รีบไปยึด
เอฟ ซี ก็ดีอยู่เนาะ
จ้า
อืม
อืม
แล้วก็เดินทางมาด้วยกันนะพ่อ
เอา เอาสำหรับเอาเลขธูป้ไปมื้อ
โอ
อ่าเลขธูปวันนี้นะ
นี้พี่น้อง
เราไปไหนเขาก็ไปด้วยเหมือนกัน
อ่าเพิ่นก็มาซองน้ำกันนี่เพิ่นมาแนว
ครับ เพิ่นก็มาซองเบิ่งนำกันนี่แหละครับ
ซองหาโชคลาภนะพ่อ
สำหรับเลขธูปมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อแปดเก้าแปดอ่า
อืม
บันทึกไว้เนาะอย่าลืมเด็ดขาด
อืม
เนาะแปดเก้าแปด สิไปต่างประเทศผู้ใดถามต่างประเทศก็ลองเบิ่งพี่น้องเด้อเป็น
ค่ะ
เป็นแนวทางฝากกันเนาะ
อืม
แปดเก้าแปดนะแต่ว่าเลขปู่ฤาษีก็ยังคงเดิม
แม่น
นะครับเนาะ
ของได้ปูก็ยัง
อ่า
ให้ซ้ำนี่
ไอ้ซ้ำนี่
อืม
แต่
แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่มหาเฮงมันเก้าลักมวยบ่แม่
เก้า
เก้าหลัก
แม่นมันว่าเก้าอยู่ท้ายบ่
เก้าอยู่ท้ายนะเออแอดก็ลืมไปตัวนี้
เก้าเก้าอยู่ท้าย
เออ
เก้าอยู่ท้าย
เออเก้าอยู่ท้ายนะ
เออ
แต่ว่า ตัวอื่น บ่รู้เนาะแต่ว่าเก้าเก้าอยู่ท้าย
เออเก้าอยู่ท้าย ใช่ใช่ใช่
เนาะแต่ว่าเก้าปุ่มนี่พิจารณาเบิ่ง
อ่าเก้าปุ่มเก้าอยู่ท้ายกลมกลม
อ่า กลม จำไว้กันเนาะเก้าปุ่มเก้าปุ่มนี่แหละ
อืม
อืม
ไม่แน่
อย่าว่า
โอ้ยอันเก่ามันก่อนเนาะ
อืม
สาม
เราคิดบ่ได้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเนาะไหนเนาะ
สามไหสามไหจี
อืมแต่แต่พ่อฝันเห็นเนื้อใช่ไหม
โอ้ย โอ
อืมอืม
ใช่ไหม
อื้มฝันเห็นเนื้อเมื่อคืนเนี่ยใหม่ๆเลย
เมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนนี้ก่อนก่อนที่แอดจะมานะ
อ่า
ก่อนที่แอดจะเดินทางมา
เนื้อแต่ละก้อนขนาดนั้นน่ะนั่น
โอ
เป็นก้อนเลยบอกพ่อ
เป็น้ก้อนๆมา
ก้อนใหญ่เลย
ก้อนใหญ่แล้ว
อืม
แม่จะทำอะไรนู้นี่
อืม
ขนาดถาดนี่บ่เนี่ย
อ
แต่ละก้อนื
มพี่น้องเอ้ย
ยาวอาลาดเอเลดเนาะ
โอ้โอ้มาเป็นมาเป็นท่อนเลย
เป็นท่อนเนี่ย
อืม
ฝันเห็นเนื้อนี่ถือว่าดี
ดีดีดีนะครับ
ปกติพ่อฝันเห็นบ่อยไหม
บอ
โอ้
มีแต่รอบนี้นะนี่
อืม
แต่ละท่อนขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
อุ่นดุนอันรันแล้วฟ้าเนื้อทำไมหลายแท้
โอ้ ดีมากเลย
อืม
ไม่แน่เลยนะพ่อนะแต่ว่าเพราะว่าปู่ยังให้ตัวเดิมอีกนี่
อืมไม่อาจจะสามตัวเลยงวดนี้
เออสามตัวมาหาเฮง
อืมอาจจะสามตัวเลยตั้งจะได้ก้อนใหญ่เนาะ
เพราะว่าฝัน
นี่แหละ
อ่า
ฝันก่อนที่แอดจะเดินทางมาก็คือเมื่อคืนนี้
ถ้าสองตัวก็ถือว่าใหญ่ปานนี้
เมื่อคืนนี้ไม่ไม่
อืม
อืม เอา ครับผมเนาะตามนั้นได้อพ่อแม่พี่น้องก็มีเลขทูบครับผมเนาะอ่ากับแปดเก้าแปดสำหรับเลขปู่ฤาษีเพิ่นเขียนให้ก็คือ ศูนย์หกเก้าอย่าลืมตัดเหรียญพี่น้องเด้อสำหรับในทางสองตัวนั่นก็เดี๋ยวรออ่า เดี๋ยวมินเดินทางไปอีกเนาะผู้เพิ่นนึงสิปล่อยให้พี่น้องก็ติดตามไปนำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ